สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ พาทุกท่านนะครับหวนมาชมทีมงานทนายต้อยครับ ทีมงานรถบรรทุกรถแมคโคร สายโหดนะครับอีกหนึ่งทีมงานครับ ครั้งล่าสุดที่เจอกัน รถแมคโครติดลมครับ รอบนี้ รถน้ำติดลมแล้วครับเอา พิกัดวันนี้ครับบ้านยางน้ำใสครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ นี่จอมติดลมประจำทีมงานครับ หนุ่มเวฟ เปิดหัวนี่ยังไม่ได้ทันได้ใส่ดินเลยครับ ถอยเข้าไม่ถึงครับ เอา กระดึบกระดึบโอ้โหเข้าได้ครับ ยังคงมันต่อเนื่องเลยครับ ทีมงานทนายต้อย ทีมงานจากบ้านโคกเจริญครับบ้านยางน้ำอ้อม ในเขตเทศบาลตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ วันนี้มาบริการหน้าดินสวยๆนะครับในเขตของ บ้านยางน้ำใส อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ โกเบโก้ SK 200 SM -10 เป็นการขุดสระนะครับ มาอยู่จุดนี้4วันแล้วครับ มาอยู่จุดนี้4วันได้สระไปทั้งหมด กี่ลูกแล้วเนี่ย1 2 3ด้านหลัง4ที่กำลังขุด5 6โอ้โห4วันได้สระ6ลูก สุดยอด เอาปล่อยตัวแล้วหนุ่มเวฟ ไป <laughs> ปล่อยตัวแล้วไม่ยอมไป <laughs> ไม่รู้ใจลอยถึงใครนะคนนี้ เผลอไม่ได้ครับ เผลอไม่ได้ นี่เสียเสือไม่เห็นติดเลยไม่เห็นเด้าเลย หนุ่มเวฟนี่โยกตั้ง 3-4 ที ไม่ดู เสียเสือเป็นตัวอย่างเลยหนุ่มเวฟ โอ้สังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะสระทุกลูกที่ขุดไปนี่น้ำออกครับ ระดับความลึกอยู่ที่ประมาณ2เมตร นะครับ2เมตรโดยประมาณ เนี่ยใสมาก บางลูกนี่ก็ไม่น่าจะถึง2 เมตรนะครับ เฉลี่ยก็อยู่ที่ ประมาณ1.50 เมตรถึง2 เมตรแล้วกันนะสระ6 ลูก ลูกที่6กำลังขุดอยู่ ปล่อยตัวออกไปครับ ฮีโน่เมกาตัวแรงครับเสียพจน์ คันที่3คนขับแมคโครก็น่าจะเป็นป๋าคนเดิมแล้วครับ ลืมชื่อแกแล้ว อะไรไพโรจน์หรือเปล่า ป๋าไพโรจน์จาก จังหวัดขอนแก่นหรือเปล่าถ้าจำผิดต้องขออภัยครับ รอบล่าสุดนี่ ติดลมนะครับ เจ้ามาร์คเทนติดลม ติดลมตรง นาที่ขุดลอกเอาหน้าดินออกไปแล้ว เดินลงไปเกี่ย แต่ว่าพลาดท่าจมครับ พูดง่ายๆเป็นการวางกับดักตัวเอง มารอบนี้ครับขุดสระครับ4 วันล่อไป6 ลูก ทีมงานทนายต้อย บูตลอดเวลาครับ นานๆมาเยือนที มีความมันมาฝากตลอดเลยนะครับ สำหรับทีมงานนี้ กำนันเซ็งครับปล่อยตัวออกไป ฮีโน่เมกาสีเหลือง ต่อไปก็จะเป็นพี่โกโก้ครับ โกโก้สายโหด สายหาประจำทีมงานครับ เอาอีกแล้ว พี่โกโก้กับ เจ้าหนุ่มเวฟนี่ก็จะเป็นคู่หูนะครับคู่หูกันในเรื่องของการ สร้างสรรค์ผลงานให้ได้รับชมอยู่บ่อยๆ อย่างเช่นผลงานตอนนี้ครับ หนุ่มเวฟก็เอาตรงนี้แหละพี่โกโก้ก็ไม่ยอมแพ้ครับเรื่องอะไรจะรอยอมแพ้หนุ่มเวฟ วนเลยทีนี้ วนไปนู่นแล้วครับ ปล่อยตัว โว้ เกือบอยู่ครับ โกโก้เกือบอยู่ ทำทางครับ เอาดินแห้งจากจอมปลวกนี่แหละมาใส่ เดินย่ำ คันสุดท้ายครับปิดท้ายรายการโน่นครับ ป๋ากามาแล้ว มาเป็นคันสุดท้าย ปล่อยตัวครับ ไปแล้ว ปิดท้ายรายการครับ สำหรับช่วงนี้ ลุยกันต่อไปครับทีมงานทนายต้อย เจอกันใหม่ สวัสดีครับ